สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็กลับมาอยู่กับน้องอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะมีรถอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล เอส Gear Auto หก Speed นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างตามน้องมาชมกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะเราก็แปลงเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นั่นเองนะคะ กระจังหน้านะคะ เลือกมาเป็นสี two-tone ค่ะ ลูกค้าชอบสีดำตัดด้วยสีขาวนะคะ น้องก็จัดให้เลยนะคะสำหรับไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ ลูกค้าก็เลือกสีได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือว่าแสงสีส้มนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ ตัวนี้ค่ะเราทำขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้เราแปลงจากตัว Raptor เลยนะคะ ถอดกันชนตัวเดิมออกแล้วก็เอากันชนตัวนี้เข้ามาใหม่นะคะ ก็ทำให้รถของหน้าของเราดูเหมือน Raptor นั่นเองนะคะ ก็ทำให้รถของเราดูเท่ดูบึกบึนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาชมด้านข้างฝั่งนี้ดีกว่าค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight วิ่งตอนกลางวันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นที่ครอบไฟด้านหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสเปคจากตัวโรงงานเลยสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ มีมาให้เลยนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ คิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดตัวเดียวกันของชุด Raptor นั่นเองนะคะ เป็นงานซีลยางนะคะ เราไม่ได้ยิงงานซิลิโคนแล้วนะคะ ก็จะกันน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของแม็กยางกันค่ะ แม็กยางนะคะ ตัวนี้ค่ะน้องใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ไปให้นะคะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ใส่ซีรีส์ยางตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับช่วงล่างเลยนะคะ เราก็จะได้สเปคของตัวโรงงานเลยนะคะ ขับอย่างมั่นใจเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่เป็นเบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดไปให้นะคะ ด้านหลังค่ะเพิ่มความเท่นะคะ พร้อมกับการใช้งานให้ด้วยนะคะสำหรับ roll bar ของ Outlander นะคะ ตัวนี้ roll bar เหล็กค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็ใส่เป็นที่ครอบไฟด้านท้ายไปให้นะคะ ส่วนด้านหลังก็ครอบฝาท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สไตล์อเมริกันนะคะ เว้าตรงโลโก้ให้ด้วยนะคะ เพื่อตรงนี้จะได้มองเห็นกล้องด้านหลังนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เหมือนตัวด้านหน้าเลยนะคะ เหมือนตัวกระจังด้านหน้าเลย อักษรคำว่า Ranger ค่ะ ติดมาให้นะคะ ตัวนี้ติดเพิ่มเติมนะ เพิ่มมิติไปให้กับตัวท้ายกระบะของเรานะคะ กันชนค่ะ ตัวนี้จะมาจากกันชนจากตัวโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ มีมาให้เลยนะคะสำหรับ Ranger ตัวใหม่นะคะ บันไดเหยียบด้านข้าง เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ว่ามีอะไรแปลกใบบ้างสำหรับภายในนะคะเรานะคะอัปเกรดนะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ อักษรคำว่า Next Gen Ranger ให้ด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์ทำให้รถของเราดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะคะ เพราะเป็นเบาะหนังนะคะ กันน้ำได้ด้วยนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลนะคะ หน้าจอแสดงผลการใช้งานของรถนั่นเองนะคะ พวกบอกน้ำมันนะคะ ตัวนี้หน้าจอกลางค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ใน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ Euro ไฟว์ เนาะ ก็จะมาพร้อมกับระบบ Auto Start and Stop นั่นเองนะคะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะ น้องก็พาทุกคนนะคะ ชมรอบคันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายค่ะ เราขาย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจในโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิว กดติดตามไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย